เข้ามาในงานแล้วครับพี่น้องเข้ามาในงานแล้ว
ตู้เย็นโตชิบะหกจุดแปดคิว ใครอยากได้มาเลยครับ gift card นะครับใช้แทนเงินสดนะฮะมีหนึ่งพันบาทและสองพันบาท มามาเลยครับ มาเลยมาเลยใครอยากได้มาเลยฮะเอากี่ใบเดียวคุณพี่ฮะ เอากี่ใบฮะ หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเนี่ยมาทางนี้
ที่ เก้าพัน บาท ถ้าถ้านับสามเมื่อไหร่ จะเพิ่มให้อีกเท่าไหร่
เป็นการประมูลคล้ายๆประมูลนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มของวันที่ สิบเอ็ดธันวานะครับตรงกับวันจันทร์นะครับพี่น้อง อันนี้คือหน้าทางเข้า หน้าทางเข้า งานกาชาดร้อยปีนะครับ ถนนพระรามสี่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ แน่นหนานะครับ ขณะนี้ขนาดทางสีเขายังแน่นหนานะครับรถติดนะครับพี่น้องตอนนี้ ผู้คนมากมายหลายนะครับบอลแรงจะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับงานกาชาดวันที่สิบเอ็ดธันวานะครับตรงกับวันจันทร์นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับขณะนี้สามทุ่มนะครับบอลแรงกลับมาจาก เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะมาเที่ยวที่นี่ต่อนะครับพี่น้อง เห็นได้นะครับการสัญจรก็ ลำบากค่อนข้างลำบากหน่อยจักหน่อยนะครับแถวนี้ เพราะว่ามันมีงานนะครับถ้าบ่มีงานก็คือสิสบายอยู่นะครับ เพราะว่ารถมันหลายนะครับคนมางานนะครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยนะครับ ถ้าคนบ่มางานก็สบายนะครับ ฝรั่งก็มางานครับพี่น้อง ได้อัปเดตข้างในว่าสิมีหยัง น่าตื่นเต้นน่าสนใจบ่นะครับ ทางเขาก็มีขายลูกชิ้นนะครับขายบังข้าวหลามนะครับพี่น้อง อันนี้คือหน้าทางนะครับ แต่ว่าก็ยังแน่นนะครับทางเขาก็ยังแน่นแล้ว ว่าข้างในสิเป็นอะไรนั่นเขาก็มาส้มน้ำกันนะครับ ครับพี่น้องเบิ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 งผู้คนนะครับ โอ้ยนะครับบนสนาม บน สวนสาธารณะอันกว้างใหญ่นะครับ ผู้คนมากมายหลายร้อยหลายพันคนนะครับแห่มานะครับ งานก็เริ่มมาแต่วันที่แปดตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดเริ่มมาสี่วันแล้วนะครับ พอแรงก็มาวันแรกนะครับตอนนั้นมาวันแรกแต่วันที่แปดพุ่นละวันที่สิบเอ็ดก็มาอีกรอบนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ สถานการณ์วันกาชาดร้อยปีนะครับ รับรองแน่นครับพี่น้อง แน่นแท้แน่นว่า ทางเข้าสามทุ่มยังแน่นขนาดนี้นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง แขกคนไทยมาเที่ยวงานเยอะกันเลยนะครับนักท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวก็เห็นได้นะครับผู้ทยอยเข้าผู้ทยอยออกนะครับ จะมีทั้งทยอยเข้าแล้วก็ทยอยออกนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแน่นนะครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องปีนี้ถือว่า แขกเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ปีนี้ก็ถือว่าพิเศษนะครับพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่เคยเยอะปานนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้เยอะมาก เดินเข้ามาสามนาทีแล้วครับพี่น้อง ส่วนหลายก็จะเห็นคน มาหึงนี่ก็ส่วนหลายก็สิเห็นคนเดินออก หลายกว่าคนเดินเข้านะครับ คนเดินเข้าจะไม่เยอะเท่าคนเดินออกนะครับเพราะว่าตอนนี้มันสามทุ่มแล้วนะครับ ก็สิได้เวลา คนกลับบ้านนะครับไปก็มาเที่ยวแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ เรามาถนนอันกว้างใหญ่แห่งนี้ก็จะเห็นผู้คนมากมายครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด แตกวุ่นวุ่นแตกสวดสวดเลยตอนนี้ จักว่ามาแต่ไสนะครับจักว่ามาแต่ เยอะเลยเยอะมากนะครับ เบิ่งครับพี่น้องถนนมันกว้างใหญ่ยังเดิน แทบไม่ได้นะครับเดินแทบไม่ได้นะครับ เยอะจริงๆครับ ทางนั้นก็เยอะนะครับ แต่ว่าแรงที่มาพังนี้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้บ่แรงก็มีคลิป บ่อยหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ งานเยอะ <laughs> มีงานมีการแสดงเยอะนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งโอ้ยนะครับ ผู้คนนะครับมากมาย หลายร้อยหลายพันนะครับกล้องเบาแรงก็สีสั้นๆเนาะครับตอนนี้ โอ้โหมันเป็นยังเนาะ เข้ามาข้างในแล้วครับพี่น้องเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ยเดินมาสิบ เดินมาสิบกว่านาทีแล้วนะครับ โอ้โหคนหุ่มเป็นยังเนาะครับนี่ มันสิมียังเนาะครับคนจึงหุ่ม
ไปดีฮะไปยี่สิบห้าสี่ใบหนึ่งร้อยครับไปยี่สิบห้าสี่ใบร้อยครับ มามามาเลยไปยี่สิบห้าสี่ใบร้อยครับ มาเลยฮะคุณพี่เอากี่ใบเนี่ย ใบละยี่สิบห้าบาทครับสี่ใบหนึ่งร้อยครับมาเลยฮะ ทองคำหนึ่งสลึงสองร้อยครับไปแล้วหนึ่งเส้นเหลืออีกหนึ่งเส้นครับพี่น้อง
เข้ามาในงานแล้วครับพี่น้องเข้ามาในงานแล้ว
ตู้เย็นโตชิบ้าหกจุดแปดคิว ใครอยากได้มาเลยครับ gift card นะครับ ใช้แทนเงินสดนะฮะมีหนึ่งพันบาทและสองพันบาท มาเลยครับ มาเลยมาเลยใครอยากได้มาเลยฮะเอากี่ใบเดียวคุณพี่ฮะ เอากี่ใบฮะ หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเนี่ยอะไรเนี่ยเอาอย่างร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
บรรยากาศคึกคักนะครับเข้ามาแล้วบรรยากาศคึกคักครับ
โอเค สี่ใบครับ ขอให้โชคดีครับโชคดีทุกคน เอากี่ใบฮะใบละยี่สิบห้าบาทสองใบห้าสิบบาทครับเชิญนะฮะสดสดทุกคน เอาทางสดเชิญนะฮะสองใบห้าสิบบาทเชิญเลยครับกี่ใบฮะ
เดี๋ยววันนี้ก็แน่นนะครับพี่น้องแน่น
เฮ้ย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  กี่ใบดีครับคุณพี่ครับใบละยี่สิบห้าบาทครับสี่ใบร้อยฮะ
ทหารอากาศ มาร่วมเล่นสนุกกับเรานะครับ
สุดยอดนะครับพี่น้องผู้คนมากมายครับ
เราก็ไม่ได้สนุกกับทหารอากาศเช่นเดียวกัน อ่าใบละยี่สิบห้าบาทนะครับเชิญด้านในเลยจ้า สุดยอดสุดยอด รักทหารเรือชอบทหารเรือ ลูกชายเป็นทหารผมก็เป็นทหารเรือ ขอบคุณมากๆนะครับ
เข้ามาข้างในวันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง คนแน่นเหมือนเดิม คนได้ของขวัญก็ได้อีหลีนะครับพี่น้อง
บิงโกครับบิงโกใบละยี่สิบห้าบาทสี่ใบร้อยครับ รางวัลรอบนี้เป็นแหวนทองคำนะครับเชิญด้านในก่อนเลยครับพี่ๆครับ
มาถึงนี่บูธนี่คนแน่นนะครับ แน่นมากๆนะครับพี่น้อง สงสัยของลดราคาหรือยังไงนะครับ คนแน่นมาก
พันบาท ขออีกพันหนึ่งได้ไหมคะ ขออีกพันหนึ่งได้ไหม แถมให้หน่อยได้ไหมเสียง
ขออีกครั้งหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นเลข
น่าจะแถมนะครับพี่น้องทั้งรถทั้งแถมลดราคา
ขึ้นก็สู้ ใครขึ้นก็สู้ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาท อ่ะถ้าถ้านับสามเมื่อไหร่ จะเพิ่มให้อีกเท่าไหร่
เป็นการประมูลคล้ายๆประมูลนะครับพี่น้อง ผู้ใดให้ให้หลายก็ได้หลาย
เก้าพัน บาทนับหนึ่ง
อ้าวว่าไปแล้ว
สอง เก้าพัน บาทนะ
ผู้ใดให้หลายก็ได้เครื่อง จบที่ เก้าพัน บาทนะครับเครื่องนี้ครับพี่น้องตู้เย็นซัมซุง เอช วัน
สำหรับของคณะศึกษาศาสตร์เรานะคะในวันนี้นะคะก็ของรางวัลนะคะก็ได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราทุกท่านนะคะแต่วันพรุ่งนี้เราจะมีของล็อตใหม่นะคะมาให้ท่านได้เลือกจับกันอีกนะคะ
เชิญผู้บริหารแล้วก็
ปิดไปเรียบร้อยพี่น้องตู้เย็น ซัมซุง เอช วัน เก้าพัน นะครับ บูราคาเต็มเท่าไรเนาะน่าจะเป็นหมื่นกว่าพุ่นละ ฝั่งนี้ก็คนยังแน่นครับพี่น้องยังแน่นเลย
Avançons ensemble avec passion, avec désir et amour.
นี่แหละพี่น้องงานกาชาด
ประกาศจากกองอำนวยการจัดงานกาชาด
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
หนึ่งร้อย ปี หากท่านใดพบเห็นสลากกาชาดสมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทา เล่มที่ สองเจ็ดสี่ห้า โดยมีเลขดังนี้ เก้าเจ็ดสี่สี่หนึ่ง เก้าเจ็ดสี่สี่สอง เก้าเจ็ดสี่สี่สาม เก้าเจ็ดสี่สี่สี่ เก้าเจ็ดสี่สี่ห้า เก้าเจ็ดสี่สี่หก เก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ด เก้าเจ็ดสี่สี่แปด เก้าเจ็ดสี่สี่เก้า และ เก้าเจ็ดสี่ห้าศูนย์ กรุณานำมาส่งคืนได้ที่จุดบริการข้อมูลใกล้กับกองอำนวยการได้ ขอบคุณค่ะ
ยังแน่นนะครับพี่น้อง ขณะนี้ก็ใกล้สิสี่ทุ่มแล้วครับ คนยังหลายหลายนะครับ ปังมาก ปังมากปังมากครับพี่น้องปังมาก
ขอทางรถเก็บขยะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอทางรถเก็บขยะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ